เอลิฮุปะสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาทำแหนมนะคะ แต่เป็นแหนมเห็ดเมื่อวานเราไปเก็บ คันเทเรนทรัสคันเทเรนมาเห็นไหม ได้2ถังนึงอ่ะถัก12 กิโล เราจะมาทำแหนมนะคะ แหนมเห็ดแหนมตุ้มเห็ดค่ะ อุปกรณ์ก็มีพริกสด กระเทียมนะคะ และมีข้าวสุกเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บ
ตะวันผลัดตก
และก็เกลือค่ะ
นกคืนรัง
แล้วนี่ เห็ดเรานึ่งไว้แล้วนะคะ นึ่งแล้วล้างให้ไม่ใช่นึ่งไม่ได้ล้างสิ นึ่งแล้วก็ไง เอาน้ำออกให้หมดน่ะ แล้วก็ตั้งไว้เย็นนะคะ
ยังคอยท่า
แล้วเราก็มาจัดการคลุกค่ะ
อีลบ
เราก็จะใส่กระเทียมไปในเห็ดนะคะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่
ไปเรียนป.ตรี
ใส่กระเทียม
กทม
เราชอบกระเทียมเยอะนะ
สัญญา
ใส่ไปเยอะไว้ก่อนเลยดีค่ะ ไม่นั้นเดี๋ยวมันไม่เปรี้ยว
ต่อ4 ปี
ใส่กระเทียมไป
ปีที่5 6 7แล้ว
แล้วก็ใส่เกลือหน่อย
ในว่า
หนักเค็มหน่อยนะคะ เพราะแหนมเห็ดมันจะหนักเค็มแล้วมันจะอร่อย
ยังไม่ลบ
แต่ไม่ใช่ว่าเค็มจะเหลือเกินนะคะ น้ำตาลปี๊บมาใส่หน่อยนึง
แสงสีเมือง
น้ำตาลปี๊บใส่หน่อยนึงนะคะ
ลืมนายนั่งดุง เพลงตุงยามวันลับฟ้า
เอาแค่หวานนิดหน่อย ไม่ใช่หวานเลี่ยน
แล้วตอนนอน ไม้ไทยที่โยกลา
ปริมาณของเห็ดด้วยนะคะ
รอท่า
ไม่ใช่ว่าเห็ดเยอะและใส่หน่อยเกินไป มันก็ไม่อร่อย
เสียงตีโรงโรเสียงโมงตี
เราก็จะมาคลุกเคล้าเขา
แต่ตัวนายนั้น
อย่าลืมใส่ข้าวไปด้วยนะคะ เดี๋ยวฉันก็จะลืมอีก ข้าวสุกอะ
ฝากสายลมหา บอกว่า
ใส่ข้าวเหนียวก็ได้นะคะ แต่ฉันไม่มีข้าวเหนียว ฉันเอาข้าวสารใส่แทน มันสุกแล้วนะคะ
นายนั่งรอ
แล้วเราก็คลุกค่ะ เห็นไหม คลุกมันให้เข้ากัน ฉันกะเอานะ ฉันไม่มีถุงมือวันนี้ไง คลุกให้มันเข้ากัน คลุกให้มันจนเข้ากันนะคะ แล้วเราก็จะมามัดกับนี่ถุง เอาเหลี่ยมมันนะคะมัด แล้วก็หมักยังไงทิ้งไว้ข้างนอกไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ 3 คืนค่ะ เดี๋ยวมันก็เปรี้ยวก็กินได้
หรือ จะลง
ใส่พริกไปดอกนึง ถ้าอยากให้เผ็ดใส่2 ดอกนะคะ
ลืมนายนั่งดู เพลงตุงยามวัน
คลุกไปเรื่อยๆ
ลืมแล้ว
ฉันรำคาญมากถุงมือฉันไม่มีอ่ะ
โยกลาย ไปคอยว่า บอกเลยสาว
เห็นปะ
ไม่ค่าคอยเขา
ไม่รู้เห็นเปล่าไม่รู้
ที่ ชั่วโมงที่
แล้วเราก็จะมามัดกันแล้วไว้3 คืน ชิมดูได้นะคะเพราะว่าเห็ดมันสุกมาแล้วเรานึ่งจนสุก เราน้ำออกไม่ให้หมดนะคะ
บอกว่าที่คิดถึงเจ้า โดได้เลยสาว
โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมามัดกัน อย่างนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ